เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยมาหาตัวละครแดงครับใน map Elite Squad เกมนี้เนี่ยผมได้มาลองเล่นนะประมาณ สองสาม วันครับก็สนุกดีนะสำหรับตัวละครตัวแดงเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับเรียกได้ว่าเป็น tier สูงสุดแล้วนะนะครับในตอนนี้เพราะว่ายังไม่มีพวกแบบในเรื่องของตัวลับนะครับสำหรับตัวแดงเนี่ยก็จะมีเป็นอีจิโกะนะทุกคนนี่ครับแล้วก็จะมีกังฟูแพนด้านะพี่หมี <laughs> แล้วก็จะเป็นนี่เลย อันนี้เป็นนกนกยิงธนูนะครับแล้วก็นี่เลยอะไรไม่รู้นะเป็นแบบไฟแม่มดไฟอะไรสักอย่าง อันนี้เป็นแมวทุกคนแมวสายฟ้าแล้วกัน แต่งตั้งชื่อเลย แล้วก็จะมีอ่าเป็น legend นะครับนี่ legend epic อะไรอย่างเงี้ยตัวละครก็ถือว่าเยอะอยู่นะ แต่ผมเนี่ยมีตัวแดงประมาณ สาม ตัวแล้ว เดี๋ยววันนี้จะมาหาเพิ่มพูดยาวไปแล้วมานะครับเดี๋ยวเรามาสอนวิธีการหาตัวแดงเลยนะ วิธีการสุ่มตัวก็คืออยู่ด่านแรกเลยนะครับ เห็นไหมอันนี้คือแบบจุดเริ่มต้นเลยนะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาสอนแบบหลาย ๆ อย่างแล้วกันนะ ไม่ใช่สอนหรอกแนะนำนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวแดงเนี่ย เราจะใช้ร้อยหนึ่งแล้วก็สุ่มไปเรื่อย ๆ นะ จนกว่าจะเจอตัวระดับสีแดงนะทุกคน หรือแบบตัวที่เราอยากได้นะครับ อันนี้เราก็จะใช้สุ่มแค่ร้อยหนึ่งนะทุกคนนะครับเพื่อเป็นการแบบเปลี่ยนตู้นี่กดเป็นประมาณนี้เลยนะครับ และแน่นอนว่ามีการันตีนะทุกคนเราไม่ได้สุ่มแบบคำเพื่อนะเห็นไหมหลอดการันตีนะครับสีแดงข้างบน คือถ้าผมสุ่มอีก ยี่สิบ ครั้งเนี่ยผมจะเจอตัวแดงแน่ๆนะครับ หรือถ้าเราโชคดีมากพอเนี่ยเราก็จะเจอเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องแบบพึ่งการันตีนะ อันนี้เดี๋ยวเราก็สุ่มๆไปก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะบอกเลยนะทุกคนสำหรับใครที่แบบอยากได้ตัวแดงครับ เราต้องมีเพชร สี่ร้อย นะทุกคน ทำไมทุกคนบอกเอ้ยทำไมถึงต้องมีเพชร สี่ร้อย นะครับ เพราะว่าเราจะได้แบบการันตีไง เรียกได้ว่าได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน แล้วก็ที่ผมเดินออกมาตรงนี้ ผมแนะนำให้ทุกคนจอยเข้ากลุ่มนะครับ เพราะว่าเราจะได้เพชร หนึ่งร้อย นะครับ คือช่วงแรกๆอ่ะอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินมากกว่านะ เพราะว่าเงินก็หายากนะสำหรับในช่วงแรกอะไรเงี้ย แต่ก็จะมีพวก quest เราก็เล่นแบบตะลุยด่านไปเรื่อยๆนะครับ โอเค เหมือนผมจะเจอตัวนกแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ ตรงนี้นะทุกคนจะมีการ summon แบบคูณสามนะครับ คืออะไรครับ ถ้าเรา summon คูณสามเนี่ยเราจะได้เศษเยอะทุกคนเห็นไหมนะครับ แต่ว่าครับราคาในการสุ่มเนี่ยก็จะแพงขึ้นไปด้วยนะ รวมถึงเพชรด้วยนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูก่อน ronbux dot com ร้านบริการจำหน่ายสินค้า Toilet Tower Defense โอ้โห unit สุดแกร่งแล้วก็มีขายพิเศษตอนนี้แถมเพชรด้วย สองพัน เลื่อนลงมาตรงนี้ ไอ ดี เงินล้วนซื้อไปเลยสุ่มตัวแบบเพลินๆ ไม่ต้องฟาร์มไม่เสียเวลา แน่นอนว่าแบบเพชรเราก็มี นอกเหนือจากนี้เรายังมีตัวละครสุด limited สามารถไปจับจองเป็นเจ้าของได้ที่ Ronbux เลย อันนี้ผมสุ่มแบบเล่นๆนะ เพราะว่าไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ แต่ถ้าได้มาก็ถือว่าโชคดีนะ ถือว่าฟลุก เห็นไหมครับ ก็จะใช้ สามร้อย เลยนะ แต่ถ้าเรากด สามร้อย ไปอีกเนี่ย และถ้าไม่ออกตัว mythic เนี่ย แล้วถ้าจะกดซ้ำอีกทีต้องใช้ถึง เก้าร้อย เพชร โอเค อันนี้ถือว่าไม่เอาแล้วกันนะ ผมไม่ค่อยอยากได้ตัวนกเท่าไหร่ ก็เลยสุ่มแบบเล่นๆไปนะครับ คือถ้าเรากาแบบสุ่มเล่นๆก็กดแบบคูณ summon สามมาเลยนะทุกคน ริมูรุเนี่ยถือว่าเก่งเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะสุ่มแบบ สามร้อย เลย ถ้าโชคดีก็จะได้เศษมา up level อันนี้อาจโชคร้ายนะครับ อุ้ยพี่นกมาอีกแล้วนะทุกคนซึ่งแน่นอนผมก็ไม่ค่อยอยากได้อาจจะเก่งหรือไม่เก่งก็ได้นะอันนี้เป็นตัวแบบยิงธนูนะเพราะฉะนั้นปะสุ่มสามร้อยถ้าเราได้ในราคาสามร้อยก็ถือว่าโชคดีนะทุกคนขอให้เราโชคดีครับ ไม่ได้นะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับไปต่อ การันตีของเราใกล้ถึงแล้วครับ โอ้ยเป็นอีจิโกะทุกคนแล้วก็มีโกโจมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะทุกคนให้เราสุ่มแบบหนึ่งร้อยเท่านั้นนะห้ามกดคูณสามนะทุกคนถ้าใครแบบว่าอยากได้ตัวแดงนะนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดูคือถ้าเรากดแบบคูณสามอ่ะแล้วถ้าเราแบบว่าจะเอาแบบทั้งสามแถวอะไรเนี้ยเอาการันตีอ่ะเราต้องมีเพชรประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับแต่ถ้าใครแบบงบน้อยแต่อยากได้ก็คือหนึ่งร้อย ใช้แค่หนึ่งร้อยเท่านั้นทุกคนเอ้า แล้วไปออกอีจิโกะเลย <laughs> เอ้ยคือถ้าได้อย่างนี้แล้วผมไม่สุ่มต่อแล้วนะเกมเขาชอบแบบตลกร้ายกับเราไงนะครับอันนี้ก็โชคดีหน่อยเพราะเราออกตัวแดงเลยเราก็ไม่ต้องเสียเพชรนะทุกคนแต่ถ้าใครอยากได้ก็คือย้ำเลยนะครับก็จะเป็นหนึ่งร้อยเพชรแล้วก็จะกดอีกทีนึงก็คือสามร้อยเพชรก็รวมเป็นสี่ร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำการอัพตัวเลยทุกคนมาครับเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะนี่จัดมาครับเดี๋ยวถอดตัวนี้ออกเจแล้วก็อัพอีจิโกะขึ้นมาสำหรับตัว mythic เนี่ยใจดีเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่าเขาจะให้เศษมาอัพเลเวลนะครับเป็นเลเวลสิบได้เลยเราก็จะปลดแบบสอง skill นะครับตอนนี้คือเกมเขาเนี่ยจะมีแบบโอ้โหหนึ่งร้อยแปดสิบเลเวลอ่ะก็คือสุ่มให้ได้เศษแบบซ้ำๆแล้วก็มาอัปเกรดนะครับแล้วก็มีในส่วนของการอัพดาวด้วยซึ่งอัพดาวเนี่ยเขาจะบวกการโจมตีเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ซึ่งดีมากแต่ว่าครับเราต้องมีเลเวลสามสิบก่อนก็คือต้องหาเศษไปเรื่อยๆนะทุกคนอ่ะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหาตัวแดงนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันนิดนึงนะครับสำหรับวิธีการเล่นเนี่ยเขาจะมี quest ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมสำหรับเกมนี้เนี่ยจะมีค่าเงินเพชรนะครับแล้วก็มีเอ่อเป็นเงินเงินแบบทั่วไปไว้สุ่มตัวแล้วก็จะมีตรงนี้ครับเป็น soul ไว้อัพเลเวลนั่นเองนะครับสีฟ้าก็ตีมอนพวกนี้นะครับมีการเล่นแบบ auto นะทุกคนแล้วก็ส่วนตรงนี้ครับเป็นไม้ไม้ไว้ทำอะไรทุกคนไม้เนี่ยเอาไว้เปิดประตูนะครับปลดล็อกด่านแล้วก็จะมีในส่วนของแร่ทุกคนเห็นไหมนะครับอันนี้ก็จะเป็นค่าหลักๆสำหรับเกมนี้แต่ละด่านเขาก็จะมีบอสด้วยนะเห็นไหมบอสประจำด่านอะไรเงี้ย ส่วนบอสเนี่ยเขาจะเป็นอ่าถ้าเราฆ่าบอสได้เนี่ยเขาก็จะ drop กล่องนะทุกคนแต่ว่ากล่องเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเปิดได้สามสิบกล่องนะครับ ถ้าใครแบบเล่นยาวๆกาดดันยาวๆเนี่ยผมไม่แนะนำให้เปิดกล่องแรกนะเพราะว่าเขาไม่ค่อยมีของที่น่าสนใจนะเห็นปะ ของในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าใครอยากเปิดก็ได้นะแบบช่วงแรกๆเผื่อได้ตัวละครม่วงเอามาเล่นนะครับ ถัดมาที่เอ่ออีกโซนหนึ่งเลยนะทุกคนเขาจะมีนี่ครับเป็น training training camp เหมือนอาอารมณ์แบบ passive คือ stat เนี้ยเขาจะอยู่ให้เราถาวรนะครับก็คือใช้แร่ในการอัพนี่เองเราต้องแบบไปคอยขุดแร่อะไรอย่างนี้นะเพื่อมาอัปเกรดก็จะบวก damage บวกเลือดอะไรอย่างนี้แต่ที่ดีก็คือตรงนี้นี่เองนะครับถ้าใครอยากใส่ได้หลายตัวเห็นไหมเขาจะมีแบบใส่ตัวละครได้เพิ่มบวกเลือด ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะมาใส่ตัวละครได้อีกหนึ่งตัวนะโดยการใช้หินแดงนะครับหินแดงหาได้จากไหนก็จะมีการ on เวลานะทุกคนแล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผม ขอรับรางวัลก่อน เห็นไหมเขาก็จะมีรางวัลอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะทุกคน อันนี้เป็นรางวัลออนไลน์แบบรายวันเห็นไหมก็จะมีหินแดงได้เพชรอะไรพวกนี้นะทุกคนได้บูทครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมมาทำปลดตัวละครเพิ่มก่อนก็คือจะไปนี่เลยครับโซนที่สองเลยนะ ไปแบบด่านที่สองครับสำหรับด่านนี้เนี่ยเขาจะมีร้านค้าตรงนี้ทุกคนเห็นไหมเนี่ยเพชรอ่ะเขาจะมีเพชรแจกฟรีด้วยนะทุกคนอันนี้ผมรับไปแล้วครับแต่ว่าเราจะมาซื้อหินแดงนะอันนี้เนี่ยลดราคาด้วยเดี๋ยวผมซื้ออีกหนึ่งเม็ดทุกคน อ่ะเพราะว่าผมมีอยู่แล้วสามนะครับเขาต้องใช้ปลดล็อกเนี่ยสี่เม็ดแล้วก็สำหรับตรงนี้เผื่อหลายๆคนสงสัยคืออะไรครับอันนี้เนี่ยเป็นอุปกรณ์สวมใส่นะครับคือเขาจะใส่ให้กับทีมเรานี่แหละอันนี้เนี่ยต้องไปตีบอสนะครับจะ drop จากบอสแล้วก็จะมีเลเวลด้วยนะครับสำหรับเลเวลในการใส่ก็คือดูจากข้างล่างตรงนี้นะอย่างของผมเนี่ยยี่สิบเก้านะทุกคนไม่ใช่เป็นเลเวลของลูกน้องเรานะครับก็คือเป็นเลเวลหลักของตัวเราเนี่ยอย่างผมยี่สิบเก้านะครับผมก็จะใส่ได้แต่ของแบบเลเวลยี่สิบจะไม่สามารถใส่เลเวลสามสิบได้นะเห็นไหมเดี๋ยวเราก็มา training อีกรอบทุกคนกดล็อกเลยทุกคนนะเพื่อที่จะใส่ทีมได้เพิ่มนะครับผมจะใส่ได้ห้าตัวแล้วเพราะฉะนั้นใส่ตัวไหนดีเดี๋ยวผมใส่เจ๊คนนี้เข้ามานะเจ๊คนนี้เนี่ยจะเป็นแบบสาย ซี ซี หน่อยนะเป็นจอมเวทนะครับสาย control ก็คือจะเป็นแบบมี stun แล้วก็มีแช่แข็งถ้าจะให้ผมแนะนำ regen ก็ริมูรูก็โอเคนะเขาจะแบบฮิลได้นะอันนี้ถือว่าเจ๋งเลยนะครับแต่ผมมาสอนเอาตัวแดงแล้วทุกคนตัวแดงเนี่ยถ้าเวลไม่สูงก็ไม่เก่งเหมือนกันนะทุกคนเห็นไหมดูอย่างพวกแบบ regen ผมคือพลังยังมากกว่าตัวแดงอะ่ะแต่ผมก็เล่นตัวแดงอยู่ดีนะเพราะว่าตัวแดงเนี่ยเอาง่ายๆก็คือ skill เขาแรงนะครับอันนี้ก็จะเป็นบอสอาคาอินุนะทุกคนเดี๋ยวตีให้ดูอึดๆหน่อยอันนี้เดี๋ยวต้องหลบ skill นิดนึงนะครับเพราะว่า skill เขาแบบแรงจริงนะครับ โดนทีนี่ตายได้เลยเพราะว่าพลังของผมเนี่ยอ่อนเกินนะ แต่ก็อยากมาสู้สู้ได้อยู่ โอ้ย skill อิจิโก้ ปาดดาบแบบสองทีอันนี้หลบมาเลยนะครับนี่วิธีการหลบวิธีการหลบของผมก็คือดึง auto ออกนะแล้วก็ค่อยกดใหม่ครับ สำหรับตัว heal ของผมมีนะ เนี่ยทุกคนตัวเขียวๆเนี่ยก็จะทำหน้าที่ heal นะอันนี้ผมไปสุ่มมาเนี่ยเกมแนวนี้ต้องมีตัว heal กันสักหน่อย แต่ถ้าใครไม่มีก็ริมูรูทุกคนโอเคนะครับโอเคเรียบร้อยครับผมหลังจากนี้ก็จะมีกล่องขึ้นมาพอเรามาถึงกล่องด่านสูงๆเนี่ยเขาจะมีแบบ drop ของแดงและอุปกรณ์สวมใส่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นขอให้โชคดีผมยังไม่เคยได้ของแดงเลยนี่ไงเอาไปของม่วงแต่ว่ายังใส่ไม่ได้นะเพราะว่าเวลไม่สามสิบ นี่ครับเล่นเพลินๆตัวละครหาแบบง่ายๆนะ สีสันตัวละครนี่ถือว่าทำมาสวยเลยนะ ดูครับ โอ้โหเป็นไงคือผู้เล่นใหม่อาจจะแบบประสบปัญหานะในการแบบหาเงินมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ต้องทำ quest ไปด้วยนะครับแต่ผมว่าโชคดีหน่อยตอนที่ผมมาเล่นใหม่ๆใช่ปะผมกดแบบสองครั้งอะแล้วผมก็เจอเลยผมเจอลูฟี่อะและที่โชคดีกว่านั้นคือผมกดทีเดียวแล้วได้เลยครับเป็นไงอันนี้เหมือนอ้วนนะแต่ถ้าใครแบบว่าคิดว่าดวงดีมากพอก็เบิ้ลสามมาเลยเนี่ยอย่างผมเนี่ย ขอลุ้นสักหน่อยเผื่อได้โกคูมานะครับ จะได้เศษเป็นร้อยแน่เห็นไหมโอ้โหมันต้องอย่างนี้แน่เราจะได้เศษแบบหนึ่งร้อยยี่สิบสามเลยนะทุกคนซึ่งก็ up level ได้เยอะเลยนะสายแทงด้วยนะอันนี้ ดูครับทุกคนดูพลังโอ้โหหมื่นสี่ ได้ไปเลยสำหรับเลเวลสิบเจ็ดคิดว่าไงทุกคนเรียกได้ว่าเป็นพลังแบบเยอะสุดในตี้เลยทีนี้ <laughs> โอ้โหไม่ธรรมดานะแน่นอนว่าดาวเยอะยิ่งเก่งนะครับนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนลองมาเล่นดูนะสำหรับแบบนี้